อนาคตคงจะ ไปได้ไกลนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรื่องอาหารของเรานี่ถ้าไป ดูตามธรรมชาติแล้วหายากยิ่งหายากขึ้นนะครับเพราะว่าสิ่งแวดล้อมอะไรมันไม่ดีเท่าที่ควรแต่เมื่อเรามาเลี้ยงเองเราใช้ ระบบที่ อาหาร ที่ว่า ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับเราเองด้วยเอามากินถ้ารู้สึกว่า มันไม่ บางครั้งบางคราวต้องเลี้ยงด้วยอาหารพิเศษ ที่เราไม่สามารถจะเอามาให้ใช้ได้ก็ผมว่ามันคนละอย่างกันนะครับสำหรับของผมนี่รับรองได้เลยนะครับเราให้อาหารที่เราให้ปลาของเราและก็เรากินปลาของเรานะครับ